ใส่ซีลายเพื่อมันยุบบริใส่เต็มเครือมันแข็งบ่หมแล้วไปหนึ่งมือมัน ល្ល្กូវง្នទៅនាមន្លាត់ទីតិចដោរពូវការាប់ទីត